สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาพบปะเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ซึ่งแฟนคลับหลายๆท่านก็ถามหากันมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับเลขแม่สมุทรปราการนะคะ แม่สมุทรปราการเพิ่งส่งมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะ นะคะ ส่งมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะสาวดำก็เลยจะรีบเอาลงให้แฟนคลับนะคะ แล้วก็มี ตัวเลข จาก ใหญ่หามาด้วยนะคะท่านผู้ชม ใหญ่หาให้มาแล้วนะคะแล้วก็ ของยายกูลค่ะ นะคะแล้วก็เลขแม่สมุทรปราการค่ะท่านผู้ชม นะคะสาวดำก็ จะ รีบบอกแฟนคลับเลยนะคะเพื่อที่แฟนคลับนั้นจะได้หาซื้อ กันให้ทันนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่27นะคะสำหรับตัวเลขของแม่ย่าไพรี ก็จะลงให้คืนนี้นะคะก็ไปเด้งที่โทรศัพท์ท่านที่ท่านกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เอาไว้นะคะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวดำพารวยนะคะที่จะได้เด้งขึ้นที่โทรศัพท์ของท่านนะคะโดยอัตโนมัติถ้าท่านกด ติดตามและกดรูปกระดิ่งไว้แล้วนะคะคลิปใหม่ๆก็ไม่มีโอกาสที่จะพลาดไปได้เลยนะคะ ท่านชื่นชอบ ช่องไหนช่องไหนช่องไหนก็ ติดตามช่องนั้นๆไปนะคะเราชอบ ช่องของใคร เราก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ตัวเลขนะคะก็ หลายสำนักหลายทิศหลายทางหลายที่นะคะ ก็ที่ได้มานะคะค่ะ แล้วก็จะมีตัวเลขตามที่ เราต้องการหรือเปล่าเราชอบเลขตัวไหนแต่ละสำนักแต่ละทิศละทางละที่ให้ไว้ก็อย่าลืมนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน กดติดตามของทุกช่องแล้วค่ะชอบช่องไหนก็กดติดตามไว้นะคะสาวดำก็จะมาบอกเลข ของแม่สมุทรปราการนะคะซึ่งท่านให้มาแล้วนะคะ อ้าวแม่กดไม่ได้ส่งนั้นมาตัวนี้ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวสาวดำ ปิ้งปิ้งปิ้งมาก่อนนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ แป๊บเดียวค่ะสาวดำจดใส่สมุดแล้วแต่เอาไว้ด้านหลังเดี๋ยวนะคะสาวดำจด เอาไว้เอาแป๊บเดียวจ้ะ มาแล้วค่ะท่านผู้ชมมาที่เรียบร้อยนะคะ มาแล้วมาแล้วนะคะ เพื่อไม่เป็นการ เสียเวลานะคะ ค่ะท่านผู้ชม ค่ะอันนี้เป็นเลขของ ใหญ่หานะคะ เลขของใหญ่หากับสาวดำเขียนใส่กระดาษไว้แล้วนะคะเมื่อเช้านี้ เจอแล้วค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขใหญ่หานะคะใหญ่หาให้มาที่971 973 978 905นะคะให้มาทั้งหมดแล้วก็976ไม่ให้มา5หางของใหญ่หานะคะ5หางกับของใหญ่หาค่ะ จดหรือยังคะ ค่ะ ใหญ่หานะคะให้มาแล้วนะคะ971 973 978 905 976นะคะ ของยายกูลนะคะยายกูลให้มาที่170 185แล้วก็915 906 901นะคะ ค่ะของแม่สมุทรปราการท่านให้เป็นคำพูดมานะคะสาวดำเลยยังไม่มีที่เวลาจะจดนะคะท่านผู้ชม ไม่มีเวลาที่จะจดค่ะ ไม่มีเวลาที่จะจดเลยนะคะ เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วสาวดำจะจดให้น้องน้ำเตยเป็นคนนั่นบอกแฟนคลับนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับเลข ของ พ่อปู่แม่ย่าที่ให้มานะคะของแม่ย่า ของพ่อปู่นาคินก็076นะคะของ พ่อปู่พุทธชงก็779ล่าง 79นะคะพ่อปู่นาชินก็ให้มาที่076ล่างกับ06แม่ย่าไพลีให้06เลขล่างนะคะ แล้วก็ของพ่อปู่ศรีสุโธให้802ของ ยาพ่อปู่น้องละเริงหวายที่อำเภอเมืองพล <laughs> ที่อำเภอเมืองพลให้ อะไรเนาะให้082นะคะแล้วก็ของพ่อปู่สวาซอให้821นะคะ ค่ะของใหญ่9624 924และ082ค่ะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ของสูตรสาวดำท่านเขียนไว้แล้วใช่ไหมคะ สูตรสาวดำค่ะ0 0 6 0 7 7 0 9 7 8 1 7 0 3และ0 8 9 6 9 3 6 8 9 1 9 3 1 9 1 8 9 1 8 6นะคะ แล้วก็เลขของแฟนคลับที่เขาให้มานั่นเราก็ ไอ้นั่นไว้นะคะจดไว้นะคะ แล้วนี่ของ ลุงปองนะคะ ของลุงปองให้มาที่7 2 4 6 2 4 0 7 6และ0 3 7 1 3 7 7 6 7 5 6นะคะของลุงปองนะคะเมื่อเช้านี้ที่สาวดำเขียนไว้ค่ะ นะคะก็มาบอกแฟนคลับไว้เดี๋ยวสาวดำจะไป ลอกออกมาจากสมุดนะคะจากโทรศัพท์ที่เขาส่งมาในไลน์เรามาเขียนว่าตัวใหญ่ๆให้แฟนคลับนะคะแฟนคลับจะได้ไม่ต้องงงนะคะเพราะว่ามันชัดเจนดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ แต่ ในสติของสาวดำนี่มันจะบอกรายงานมานะคะบอกว่าในช่องนี้จะต้องถูกทั้ง2ตัว3ตัวนะคะทั้งช่อง เย็นจิตพรทีวีคอมโบแล้วก็ช่องดำมหาเสน่ห์ชาแนลช่องสาวดำพารวยค่ะ นะคะจะช่อง ดำมหาเสน่ห์ชาแนลสาวดำก็จะฝึกให้น้องหนามเตยนะคะ ทำเป็นเจ้าของช่องนะคะจะให้น้องหนามเตย พูดคุยกับแฟนคลับนะคะเขามีกิจกรรมอะไรของเขาที่จะเล่นที่จะอะไรก็ อาจจะให้เขาถ่ายทำลงช่องจะฝึกเขานะคะเพื่อให้เขาได้มีรายหารายได้นะคะแล้วก็ส่วนตัวเลขนั้น ของเขาก็แล้วแต่เขาจะเขียนให้เนาะ แล้วเลขของน้องฟ้าใสนะคะเลขของน้องฟ้าใสเขียนมา6ตัวเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะน้องฟ้าใสเขียนของเขาให้มา5 2 8 1 0 1 1นะคะเขียนให้6ตัวเลยค่ะน้องฟ้าใสนะคะ น้องฟ้าใสเขียน528 011ท่านผู้ชม แล้วสาวดำเขียนเป็น011แต่เขาบอกว่าเขาเขียนให้016ท่านผู้ชม ของน้องฟ้าใสค่ะเดี๋ยวสาวดำจะไปถ่ายจะไปเอากับตัวเขาแล้วค่ะวันนี้นะคะกำลังเดินทางมานะคะจะไปหาน้องฟ้าใสกับน้องหนามเตยค่ะ น้องฟ้าใสนะคะเขียนให้เขาบอกว่าเขาเขียนหวยฮานอยให้ป้าเขา นะคะซึ่งเขาก็ส่งมาค่ะสาวดำก็เห็นแต่มันน่าแปลกที่ว่าน้องฟ้าใสนี่เขาเขียนยังไม่ค่อยเป็นตัวดีเท่าไหร่ เรายังพิจารณาอยู่แต่วันนั้นเขาเขียนตัว528แล้วก็011น่ะ เขาก็เขียนมาให้ว่าเป็นหวยฮานอยเขาเห็นพ่อแม่เขาซื้อเขาเขียนให้เองค่ะเมื่อวานนี้เขาเขียนให้082นะคะ <laughs> นะคะเขียนให้082ไม่เข้าแต่วันก่อนนั้นก็เข้าทั้ง52เข้าทั้ง28นะคะ แล้วก็ เขาก็เลยเขาไม่รู้เรื่องอะไรค่ะเขาเขียนมาให้ มันไปออกฮานอยซะแล้วล่ะค่ะเดี๋ยววันนี้สาวดำจะตามไปที่โน่นนะคะจะไปออกไปที่สวนธรรมนะคะ ออกไปที่สวนธรรมแล้วก็อีกอย่าง ลูกศิษย์พ่อปู่ก็มากันเยอะค่ะนะคะมากันคันรถหนึ่ง 8-9 คนนี่แหละค่ะ สาวดำก็ จะได้รีบออกไปหาพ่อปู่ไปจัดไอ้ขันครูขันคายให้คนที่มานะคะมาอาบน้ำมนต์ค่ะ มาอาบน้ำมนต์นะคะบอกว่าหลานก็เคยมาอาบ สองคนผัวเมียนะคะซึ่งก็เป็นปวดเอว กับ คนเมียเนี่ยเป็นปวดเอวปวดขาคน แฟนเขาก็ปวดทั้งเอวทั้งขาทั้งเป็นไอ้อะไรนะที่เป็นเดินเดินอยู่แล้วเส้นมันบวมขึ้นมาน่ะเป็นก้อนๆน่ะ มาอาบกับพ่อปู่3 ครั้งนะคะมาอาบติดต่อกัน3 ครั้งค่ะเสียสละเวลามาดีกว่าเราจะไปทนปวดอยู่เป็น เดือนเป็นปีนะคะ เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะ ค่ะมาอาบน้ำมนต์กับพ่อปู่3 ครั้งแล้วเขาก็หายไปเขาก็เลยไปพาญาติ เข้ามาค่ะ คันรถหนึ่งประมาณ 8-9 คนนี่แหละเฉพาะผู้หญิงก็4 คนว่าอย่างนั้นนะผู้ชายก็ไม่ได้ถามว่ามีกี่คนนะคะ เขาเป็นคนพามาค่ะ แล้วก็ สาวดำก็บอกเขาไปแล้วให้ จัดขันครูขันคายเนี่ยเขาทำไม่ค่อยเป็นนะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะต้องรีบออกไปค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะกับช่องสาวดำพารวยและช่องดำมหาเสน่ห์ Channel นะคะแล้วก็ช่อง เย็นจิตพรทีวีคอมโบนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะสมัครเข้าหวยซองนะคะเข้าหวย เลขมงคล9ของสาวดำนะคะมีหวยซองค่ะให้เป็นเวลา1 ปีไปถึงวันที่1 เมษายนนะคะในเงิน 2,000 บาทแล้วก็ได้สูตรของสาวดำไปด้วยนะคะงวดเมื่อกี้นี่สูตรสาวดำเข้า3 ตัวนะคะ แล้วงวดนี้เป็นงวดที่2เป็นงวดที่3ค่ะสำหรับสาวดำทำนะคะโอ้อันนั้นรถเขามาสร้างอะไรเนี่ยโอ้รถแมคโครยาวเลยเนาะ ตอนนี้มาถึงอำเภอแวงน้อยแล้วนะคะท่านผู้ชม มาถึงอำเภอแวงน้อยแล้วนะคะแล้วก็จะได้ เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปบ้านละหานนา ตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะ ขอทุกๆท่านโชคดีจ้า